สวัสดีค่ะ ดิฉันวรวิทูมีสุข หรืออาจารย์น้ำหวานนะคะ อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะ บทปฏิบัติการชีววิทยาบทที่ หก นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องโครงสร้างพืชค่ะ มาดูกันนะคะว่าพืชเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
พืชอยู่ในอาณาจักรพืชหรือ Kingdom Plantae สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรนี้ประกอบด้วยหลายเซลล์ สามารถสร้างอาหารเองได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสง จัดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ที่สุด พืชยืนต้นอาจสูงถึง ห้าสิบ เมตร ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของพืชกันค่ะ ส่วนแรกก็คือราก เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของพืชที่งอกต่อลงมาจากลำต้น ทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุ ยึด ค้ำจุนต้นพืชไม่ให้โค่นล้ม สร้างฮอร์โมน และมีหน้าที่อื่นๆอีกตามลักษณะของราก รากที่เปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่พิเศษ เช่นรากอากาศ ทำหน้าที่ดูดน้ำและความชื้นจากอากาศ หากรากส่วนนี้ยาวถึงพื้น ก็จะหยั่งลงใต้ดิน และเติบโตขยายขนาดจนมีลักษณะคล้ายกับลำต้น รากภูพร เมื่อต้นไม้ใหญ่งอกในที่ที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่นที่เขาหินปูน ซึ่งรากแก้วไม่สามารถชอนไชในชั้นหินเพื่อค้ำยันลำต้นได้ ต้นไม้จะมีการพัฒนาบริเวณโคนต้นให้แข็งแรง เป็นรากค้ำยันขนาดใหญ่ เรียกว่า รากภูพร ส่วนต่อมาก็คือลำต้น เป็นส่วนของพืชที่เจริญเติบโตขึ้นสู่อากาศ ทำหน้าที่หลักเป็นโครงสร้างค้ำจุนและลำเลียงน้ำและธาตุอาหารผ่านท่อลำเลียงไปยังส่วนต่างๆ เถาวัลย์ คือเถาไม้เลื้อยก้านยาวหลากหลายชนิด ซึ่งมีรากอยู่ในดิน เจ้าเถาวัลย์นี้จะเกาะเกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่ เพื่อยกตัวสูงขึ้นตามแนวตั้งให้ถึงระดับเรือนยอด เพื่อให้ได้พื้นที่รับแสงอย่างเพียงพอในป่า ใบพืช ทำหน้าที่สังเคราะห์แสงเพื่อเป็นอาหารให้กับพืช โดยปากใบจะคอยคายน้ำหรือตรึงคาร์บอนไดออกไซด์มาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ใบพืชมีหลายรูปร่าง หลายลักษณะ การเรียงตัวก็มีหลายแบบ มีทั้งแบบใบเดี่ยว ใบประกอบ การเรียงตัวแบบตรงข้าม แบบเกลียว เป็นต้น เราสามารถจำแนกพืชใบเลี้ยงคู่และใบเลี้ยงเดี่ยวออกจากกัน โดยดูจากการเรียงตัวของเส้นใบ เส้นใบของพืชใบเลี้ยงคู่จะแตกแขนงแบบร่างแห ขณะที่เส้นใบของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะเรียงตัวขนานกัน พืชบางชนิดสะสมน้ำในใบ เช่นว่านหางจระเข้ ใบของว่านหางจระเข้จึงมีความหนามาก ภายในมีวุ้นและของเหลว ใบพืชบางชนิดเปลี่ยนแปลงเป็นมือเกาะ คอยยึดและพยุงลำต้นให้ไต่ขึ้นที่สูงเพื่อรับแสง ดอกเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของพืช เซลล์สืบพันธุ์ของพืชสร้างอยู่ในเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย ดอกประกอบด้วย กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ และเกสรตัวเมีย ถ้ามีครบทั้งสี่อย่างนี้จะจัดเป็นดอกสมบูรณ์ ผล เป็นส่วนที่พัฒนามาจากส่วนรังไข่ของดอก ภายในผลมีเมล็ดที่จะงอกเป็นต้นใหม่ต่อไป มนุษย์มีการใช้ประโยชน์จากพืช เรากินพืชได้หลายชนิด โดยเฉพาะส่วนผล นอกจากนี้บางส่วนของพืชบางชนิดก็มีสรรพคุณทางยา สำหรับไม้ขนาดใหญ่ก็สามารถนำมาสร้างที่อยู่อาศัย หรือสิ่งของเครื่องใช้ได้
เอาละค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็รู้จักโครงสร้างพืชครบหมดแล้วนะคะ ต่อไปเป็นการบ้านนะคะ วันนี้ค่ะ ครูจะให้ทุกคนไปศึกษานะคะ เรื่องประเภทของดอกกับประเภทของผลค่ะ ของดอกก็จะมีดอกเดี่ยว ดอกช่อ ดอกรวมนะคะ ส่วนประเภทของผลก็จะมีผลเดี่ยว ผลกลุ่ม แล้วก็ผลรวม จากนั้นให้นักศึกษาค่ะ ไปเดินสำรวจรอบๆบ้าน เวลาเราเจอพืชชนิดอะไรเราก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มาระบุค่ะว่ามันเป็นดอกประเภทไหน พืชชนิดนี้มีดอกประเภทไหน และพืชชนิดนี้มีผลประเภทไหนนะคะ สิบชนิดนะคะ แล้วก็ทำเป็นรายงานใน PowerPoint ก็ได้ หรือว่าใน Microsoft Word หรือจะ พี ดี เอฟ ก็ได้หมดเลยนะคะ ส่งมาให้ครูทาง แอล เอ็ม เอส ค่ะ สวัสดีค่ะ